โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ร้านค้าไปเลย ก็เข้ามานับเป็นที่ Item Store แล้วก็ General ใน S b r i กดซื้อไปเลย เรียบร้อย 455 นะฮะ โอเค ซื้อเสร็จเรียบร้อย มันก็จะมี DLC หลายรูปแบบนะ จริงๆผมก็ซื้อเกือบหมดแล้วแหละ นี้ที่ขาดคืออันนี้ไม่ได้ซื้อ แล้วก็น่าจะพวกนี้ไม่ได้ซื้อ โอเค วันนี้เราโฟกัสตรงที่นี่ครับ skin ใหม่ เดี๋ยวเราเข้าเกมไปทดสอบดีกว่า เดี๋ยวผมทดสอบในเซิร์ฟบิลนะครับ มันจะได้ craft ของง่ายหน่อย เดี๋ยวเข้าไปเจอกันในเซิร์ฟครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยว ผมลอง craft ชุด hazmat นะฮะ โอ้โห เหมือนมันมี 3 ชุดนะครับ ที่เขาให้มาเดี๋ยวเราลองเอาโต๊ะมาเปลี่ยนดู ว่ามัน 3 ชุดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง โอเค วางโต๊ะก่อน เอ๊ะ ทำไมมันมีแค่ชุดเดียว หรือว่ามันจะแรนดอม ผมแรนดอมได้นี่มา อ๋อนี่ไง มี2ถังแก๊ส นี่ครับมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันไล่ อ๋อ มันก็คือ มันไม่ได้มีให้เลือกว่าเราต้องการยังไง อันนี้คือ ถังแก๊ส2อันนะครับ แล้วก็ หัวแบบ โตหน่อยโบราณตัวมันใหญ่อะเดี๋ยวเราลองถอย ผมลองถอยมาดูดิ โอ้โห เดี๋ยวเปลี่ยนเวลาเป็นกลางวันก่อน มองไม่ค่อยเห็น ผมว่ามันตัวใหญ่ไปอ่ะ มันตัวใหญ่มากอ่ะ ทุกคนลองดู เนี่ย เดี๋ยวทุกคนจำภาพนี้ไว้นะ แล้วผมลองเปลี่ยนเป็น hazmat ธรรมดา นี่ครับแบบไอ้นี่คือผอมเลยอะแบบ อย่างผอมอะ โอเคเดี๋ยวลองเปลี่ยนมันมี skin อันไหนที่ผอมสุด โอเคอันนี้คือน่าจะผอมสุดแหละ มีถังแก๊สอันเดียวแล้วก็หัวไม่โตมาก ผมว่าอันเนี้ยผอมสุด เดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง อ๋อทำไมไม่เปลี่ยนให้ มันต้องเปลี่ยนเรื่อยๆไม่ใช่เหรอพ่อหนุ่ม อ๋อนี่ไงมาแล้ว อันนี้สองถังแก๊ส สองถังแก๊สนะทุกคนดูมันจะหน้าตาไม่เหมือนกันนะ อันนี้อ้วนขึ้นมาอีกหน่อยนึง แต่หัวมันอะโตขึ้นมาแบบมากอยู่อะ ข้างหลังจะเห็นสองถังแก๊ส โอเค แล้วมาเทียบกับอีกอันนึง เนี่ยผมไม่ใช่ต้องกดอีกทีหนึ่ง แรนดอมด้วยเลยเนี่ย นี่ครับมาแล้วอีกอันหนึ่งโอ้โห ไม่ได้แบบเลือกง่ายๆนะเนี่ยฮัลโหล เนี่ยครับอันนี้คือมันหัวโตแบบเต็มขั้นอะ คือเวลา ผมสงสัยว่าเวลาเราโดนยิงหัวเนี่ยถ้ายิงข้างๆเนี่ย ผมว่ามันโดนนะมันโดนนะ hitbox มันโดน ผมเลยมองว่าถ้าเราใส่ชุดเนี่ยหัวเราแตกกระจายแน่ โอเคมันมี item อีก 2-3 อย่างนะครับ นี่มีปืน AK ที่สำคัญ ดู skin AK ก่อน มันยังไม่โหลดนะฮะ รอมันโหลด โอเคมาแล้ว วู้ นะครับ อันนี้เป็นบุคคลที่เราแต่เป็นภาพที่เรามองเห็น เดี๋ยวผมปรับกราฟิกให้มันแบบ ชัดๆก่อน เอาแบบอัดเต็ม max ทุกอย่างเลย โอเค นี่ก็คือภาพ ที่เราจะเห็นวู้ ดูผ้าดิ ผ้ามันสั่นไหวด้วยเวลาเราไปทางขวาใช่ป่ะ มันก็จะนี่ไปทางซ้ายมันก็เฮ้ยเท่ว่ะ ขอดูชัดๆ โอเค แล้วถ้ามองออกมาจากบุคคลอื่น โอเค ก็ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ ก็ถือว่าแจ่ม เดี๋ยวเราลอง item ที่เขามีอีกก็คือเครื่องมือ อีก2อย่าง นี่ครับ pickaxe แล้วก็รู้สึกว่าขวาน โอเค เวลา craft แล้วมันไม่ค่อยติด เราต้องลากมาใส่ ดูขวานก่อน เดี๋ยวผมในเซิร์ฟเนี่ยมันไม่มีที่ให้ฟาร์มนะ เดี๋ยวผมตัดคลิปที่ผมไปลองฟาร์มในเซิร์ฟที่มันมีหินให้ฟาร์ม มีไม้ให้ฟาร์มนะว่าเสียงมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในเราฟาร์มต้นไม้กับไอเนี้ยเสียงมันจะเป็นยังไง ก็ รู้สึกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อันนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวลองไปดู ฟาร์ม นี่ฟาร์มแร่พวกแร่ โอ้ ปืน <laughs> มันจะมีข้างๆโผล่มา อันเนี้ย ไอเนี้ยจะมีเสียง มันมีเสียงแบบ เสียงโซ่อะ โว้ว โว้วเสียงแบบ มันมีเสียงโซ่ดังด้วยอะ ได้ยินไหมฮะ โอเค เสียงไม่เหมือนเดิมนะครับ เสียงก็ต่าง มีเสียงโซ่ด้วย ขอดู โอเค ก็เท่ดีฮะ อีกอันหนึ่งที่เรายังไม่ได้เห็นนะครับ ไอ้นี่ บั๊กอะไรสักอย่าง โอเค มาแล้ว นี่มันจุดไฟด้วยการที่แบบ เอานิ้วกดเอาอะ เห็นป่ะ ดูดิ ขอเป็น skin ที่ไม่หัวโต แรนดอมมาก โอ้ อันนี้มันจุดในน้ำได้นะทุกคน เนี่ย อันนี้เราลงน้ำนะ ผมอยากรู้ว่ามันสว่างแค่ไหนเราเปลี่ยนเวลาก่อน โย แล้วถ้าคนอื่นมองมาจะเห็นเราปะ โย โอ้โห ขอดูบนบกด้วยว่ามันชัดแค่ไหน เดี๋ยวขอมืดปรับมืดกว่านี้อีก ก็สว่างนะ สว่าง เดี๋ยวขอเทียบกับ ไฟธรรมดา ผมว่าพอๆกัน ก็มองไม่ออกครับว่าอันไหนสว่างกว่า แต่นี้ถ้ามองไกลๆ มองมาจากไกลๆ เดี๋ยวเราลองมองไกลๆ อุ้ย แสงเท่จัด เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นใช้ตัวนี้ แล้วเราไปมองไกลๆ แสงไม่เหมือนกันฮะ เป็นควันแบบโคมไฟ ขออีกรอบหนึ่ง โอเค เท่กว่ากันเยอะครับ เท่กว่ากันเยอะ เท่กว่ากันเยอะ โอเค น่าจะแจ่มสุดและไอเทมนี้ ใน3ไอเทมทั้งหมด โอเค ขอปรับเป็นกลางวันก่อน ผมว่า ถามว่าคุ้มไหม ถ้าสายทะเลนะครับ ชอบดำน้ำ งมอะไรในน้ำเนี่ย ไอ้ทอชเนี่ย คบเพลิงนี่คุ้มจัด คือ ต้นเกมเราสามารถแบบ ฟาร์มกลางคืนได้อะเอาง่ายๆก็คือฟาร์มกลางคืนได้ ที่เหลือก็ ธรรมดาครับปกติ แต่ลองใส่ ไอ้นี่หน่อย ใส่ attachment โอเค เดี๋ยวลองยิงดูว่า มันจะกระตุก เฮ้ย มันจะมีอาการยังไง เวลายิงอ่ะ แบบ มีแอนิเมชันอะไรให้เราป่ะ นะครับ มันก็ เฮ้ย เห็นป่ะ มันมีน้ำหยดๆด้วย เวลายิงเสร็จอะ เฮ้ย เท่จัด เฮ้ย โคตรเอาอ่ะ เนี่ยยิงเสร็จน้ำมันหยด เฮ้ยนี่เห็นไหมน้ำยังหยดอยู่เลย เฮ้ยโคตรเท่อะครับ โคตรเอาอะแบบ ดูดิน้ำหยด อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะแต่แบบเฮ้ยเขาก็แบบใส่ใจรายละเอียดเยอะดีอะ ดูดิน้ำหยดน้ำหยด โอเคเลยอะ <laughs> แจ่มครับ ก็ ถ้าใครจะซื้อนะครับก็455 บาทกดซื้อได้เลย ถือว่าเป็นการสนับสนุนเกมที่เรารักนะครับ ยิงคน ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเกมที่เรารักนะครับ ก็นี่เลยใครอยากให้รีวิว DLC อะไรก็ คอมเมนต์ไว้นะครับ แต่จะขอเลือกรีวิวที่ผมมีก่อนละกัน ก็ ไอ Adobe Skin มี Shipping Container มี Ice King Pack มีเฮ้ยไม่มีอันนี้ไม่มีโทษทีนี่ครับ Arctic Pack มีนะครับ Lumberjack ไม่มี Nomad มีโซฟามีประตูยังไม่มีก็อยากให้รีวิวอะไรก็ลองเขียนไว้นะครับ